สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่รักทุกท่านครับ รายการชวนคิดชวนคุยวันนี้นะครับ จะขอชวนคิดชวนคุยในประเด็นที่เกี่ยวกับบุคคลที่มีบทบาทสำคัญที่สุด ในประเทศไทยณเวลานี้นะครับ คือพลเอกประยุทธ์ จันท์โอชานะครับ ก็มีการวิพากษ์วิจารณ์กันไปต่างๆนานาและวันนี้ดูเหมือนว่าจะโดนกระแสโจมตี จากทุกฝ่ายนะครับ โดยเฉพาะยิ่งไล่ตั้งแต่ต่างชาติขึ้นมานะครับ EU ประกาศชัดเจน นะครับในบทบาทที่ ถือว่าจะต้องให้พลเอกประยุทธ์นั้นนะครับรีบดันประเทศไปในแนวทางประชาธิปไตย นะครับแล้วก็มีความกังวลในเรื่องหลักสิทธิมนุษยชนด้วย ไม่อยากจะเข้าข้างตัวเองนะครับแต่ว่าผมได้ดูเนื้อหา ของ ทางยุโรปนะครับที่เขาได้ออกมาเนี่ย ปรากฏว่าค่อนข้างจะสอดคล้องกับเนื้อหาที่เราได้แจ้งไปที่ สถานทูตเยอรมันนะครับเราไปที่กงสุลของเยอรมัน แล้วก็แจ้งจดหมายไปยังผู้นำประเทศของเยอรมันนะครับสูงสุดก็มีทั้งตัว President นะครับซึ่งเป็นเหมือนกับ เป็นผู้ใหญ่สูงสุดซึ่งเป็นคนเลือกตัวนายกนะครับ หรือ Chancellor เนื้อหาเราจะเป็นประมาณนั้นเลยนะครับ ว่าจะต้อง ใช้แนวทางประชาธิปไตยต้องเคารพสิทธิมนุษยชน นะครับแล้วก็แก้ปัญหากันด้วยสันติวิธีนะหาทางเจรจาพูดคุยปรองดองกันแล้วก็จะต้องเลือกตั้งก่อนเป็นอันดับแรกนะครับ ก็ตรงตามที่เราส่งไปเด๊ะเลยนะครับซึ่งเราก็ยินดีว่าอาจจะบังเอิญตรงกันหรือว่าจริงๆแล้วสิ่งที่เรายื่นไปเมื่อวันที่14นั้นมีผลนะครับ เอาละแล้วก็ไล่มาที่ Asian Human Rights Commission นะครับก็พูดประมาณเดียวกันแล้วก็ โจมตีในประเด็นที่ว่าการประกาศกฎอัยการศึกนั้นนะเป็นกฎหมายที่ล้าหลังซึ่งนำไปสู่การละเมิดสิทธิมนุษยชนทั้งโดยทันทีและก็โดยที่จะตามมาอีกมากมายต้องตอบคำถามตรงนี้ให้ชัดนะครับแล้วก็ ถ้าตอบคำถามไม่ได้จะต้องรีบนะยกเลิกกฎอัยการศึกทันทีนะครับ ก็ ในลักษณะนี้ก็เป็นเรื่องน่าสนใจในประเทศไทยนั้นมันมีหลายกลุ่มออกมานะครับบีบคั้นนะครับพลเอกประยุทธ์ ว่าจะต้องเลิกกฎอัยการศึกทันทีซึ่งกระแสนี้จะต้องแรงขึ้นเรื่อยๆนะครับทีนี้สิ่งที่ผมจะนำเสนอสั้นๆตอนนี้เนี่ย ก็คือทางสามแพร่งนะครับของพลเอกประยุทธ์ จันท์โอชา จะพูดสั้นๆง่ายๆให้เข้าใจนะครับไม่ยืดเยื้อ ทางแรกนะครับ ก็คือการทำตามสิ่งที่ กษัตริย์ภูมิพลและก็เครือข่ายอำมาตย์นะครับต้องการ นะครับ ทางนี้ก็คือนะ การดึงดันประเทศไปในแนวทางที่จะต้องทำให้เกิดสุญญากาศทางการเมืองสร้างสุญญากาศทางการเมืองแล้วก็อุปโลกเป็นความชอบธรรม ในการให้ องค์คณะซึ่งไม่ได้มาจากการเลือกตั้ง นะครับขึ้นมาถืออำนาจชั่วคราวแล้วก็จะผลักดันประเทศไปในกรอบที่ตนเองต้องการรับใช้นโยบายหรือว่าเอเจนดาวาระนะครับที่ทางฝั่ง กษัตริย์ไทยแล้วก็กลุ่มก้อนที่หากินกับสถาบันกษัตริย์นั้นต้องการ นะครับแล้วก็คงจะต้องอาจจะมีการหมกเม็ดประสานผลประโยชน์ให้นักการเมืองฝั่งเสื้อแดงเข้าไปมีส่วนร่วมบ้างอะไรบ้างเพื่อให้มันกล้อมแกล้มพอเป็นไปได้นะครับ อันนี้ถือว่าเป็นทางตกต่ำแน่เสื้อแดงคงจะไม่ยอมนะครับแล้วก็ยิ่งถ้าจะถือตัวเองให้อยู่ในอำนาจก็จะไม่ต่างจากสุจินดานะครับแล้วจะหนักกว่าสุจินดาเพียงแต่ว่าวันนี้คนที่จะออกมาไม่ใช่จำลองซึ่งนะเจ้าเขาเรียกใช้แล้วก็สามารถจะไปสยบยอมเรียกไปกราบตีนแล้วก็ นะครับยอมเลิกกันได้นะครับมันไม่ใช่อย่างนั้น ทางที่หนึ่งนะครับเอาเป็นแบบราชาธิปไตยนะครับเอาแบบอำมาตยาศักดินาราชาธิปไตย ทางเลือกที่สองนะครับ ก็คือ เป็นลักษณะว่า อยู่ตรงกลางเหมือนกับที่ได้ทำมาอยู่หลายครั้งนะครับแต่วันนี้เนี่ยมันถูกบีบต้องให้มายืนอยู่ตรงกลางการอยู่ตรงกลางตรงนี้ก็คือว่าจริงๆถ้ากลางแบบบริสุทธิ์จริงๆก็คือไม่เข้าข้างใครเลยยึดอำนาจเสร็จปุ๊บพออีกสักระยะหนึ่งก็คืนอำนาจให้ประชาชนซะทั้งหมด นะครับคืนให้เขาซะทั้งหมด ความเป็นกลางนะครับในฐานะที่เป็นทหารนั้นจริงๆแล้วเนี่ยก็คือจะต้องไม่ยุ่งเกี่ยวกับการเมืองเลยนะครับ ไม่ยุ่งเกี่ยวกับการเมืองเลย การเข้ามารักษาความสงบก็จะต้องเป็นลักษณะว่าไม่ให้ทุกฝ่าย รบราฆ่าฟันกันแล้วจะต้องไม่ไปยุ่งเกี่ยวกับอำนาจนะให้ทุกกลไกดำเนินการเข้าไปตามปกติให้การเมืองแก้ปัญหาด้วยการเมือง แต่ว่าปัญหาก็คือว่าการเข้ามาครั้งนี้เราก็รู้กันอยู่แล้วว่าเข้ามาด้วยคำสั่งของ นะครับกลุ่มผลประโยชน์ทั้งสองฝั่งทั้งเพื่อไทยแล้วก็ทั้งทางฝั่งของ ตรงข้ามนะครับ เพื่อที่จะเข้ามานะเป็นตัวเชื่อมทางการเมือง นี่ปัญหาคือว่าเชื่อมโดยไม่มีอำนาจมันไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ถ้าเล่นกันในลักษณะที่นะคิดว่าจะให้ระดับข้างบนเนี่ย เจรจาต่อรองกันในระดับที่เป็นไปได้นะครับแล้วก็แต่คิดว่าคงจะไม่มีทางหรอกจะได้กึ่งๆกลางๆให้ทุกฝ่ายพอใจนะครับ เพราะว่าในลักษณะนี้เนี่ยเผด็จการประเทศไทยนั้นเขาไม่เคยเพียงพออยู่กับแค่จะให้อะไรที่มันเป็นธรรมอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นทางเพื่อไทยก็คงจะยอมลำบากนะครับ ความสุ่มเสี่ยงของการเล่นกับอำนาจตรงนี้เนี่ยนะครับ มันจะทวีความรุนแรงขึ้นนะครับ ถ้ายิ่งเวลาผ่านไปนะครับการถืออำนาจไว้ในมือในลักษณะที่ไม่เป็นประชาธิปไตยตรงนี้เนี่ยเหมือนเล่นกับไฟนะครับวันนี้จริงๆประยุทธ์เป็นผู้ถือเผือกร้อนนะครับฝากนะจริงๆเนี่ยผมคิดว่าสิ่งหนึ่งที่ นะท่านประยุทธ์เนี่ยอาจจะมีดีอยู่บ้างก็คือว่าไม่ได้คิดที่จะรวบอำนาจเป็นเผด็จการ ไม่เคยคิดจะเป็นเผด็จการ แล้วก็ค่อนข้างจะมีนะ สภาพที่เป็นคนประสานผลประโยชน์ ก็ได้ผลประโยชน์มาเยอะแล้วนะครับ เห็นว่ามีกันได้กันจากทั้งฝั่งคุณยิ่งลักษณ์แล้วก็ทั้งฝั่งของกปปส.อีกฝั่งหนึ่งนะครับ เงินทองก็เหลือมือล้นมือก็คงไม่อยากจะได้เผือกร้อน และถือเผือกร้อนไว้นาน แนวทางตรงกลางถ้าใช้ดีที่สุดก็คือรีบ นะจัดการทุกอย่างให้เข้าที่เข้าทางไล่กับสุเทพลงไปแล้วก็ นะครับ แล้วก็บอกว่าให้แนวทางเนี้ยเป็นไปตามประชาธิปไตยผลักดันให้มีการ นะเลือกตั้งซะนะครับ แล้วทุกอย่างก็กลับมาสู่ในจุดที่เหมือนตอนคล้ายๆกับตอนที่คุณยิ่งลักษณ์เข้าสู่การเลือกตั้งครั้งแรก นะครับ แต่ว่าประเทศชาติไม่ได้อะไรนะครับ แล้วก็แต่ว่าพลเอกประยุทธ์เนี่ยก็จะลงจากตำแหน่ง แล้วก็ให้สอรสซะสอรสนะครับดำเนินการดูแลประเทศต่อไป และทหารก็ควรจะกลับไปหนุน ซึ่งตอนนี้มันเล่นบทบาทผิดมาตลอดแล้วนะครับ ทีนี้ในทางที่3นะครับ ทางที่3เนี่ยเป็นทางที่ อาจารย์ชูพงษ์ได้พูดเอาไว้ แล้วก็ที่จริงนักทฤษฎีทั้งหลายเนี่ยก็จะคิดตรงกัน ก็คือว่าทหารเนี่ยจะต้องปฏิวัติ เปลี่ยนจากการ ประกาศกฎอัยการศึกเป็นการปฏิวัติ แต่การปฏิวัตินั้นนะครับ จะต้องอยู่ที่ว่าท่านทำปฏิวัติแบบไหน ยึดอำนาจให้เบ็ดเสร็จ ใช้กองกำลังให้เด็ดขาด แล้วก็ประกาศยกเลิกรัฐธรรมนูญปี 50 นะครับ เสร็จแล้วนะครับ รวบอำนาจเสร็จปุ๊บ ยกเลิกรัฐธรรมนูญ 50 ปุ๊บนะครับ อาจจะเป็นลักษณะว่า ผมไม่ทราบนะว่าจะเป็นลักษณะแบบไหน แต่ว่าจะต้องให้มีควบคุมให้มีการเลือกตั้งครั้งต่อไปเสร็จแล้วเนี่ย โยน ส่งต่ออำนาจให้กับ รัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้งนะครับ คือโละนักการเมืองโละอะไรออกทั้งหมดนะครับโละองค์กรอิสระให้มันทิ้งหมดไปทั้งหมดเลย นะครับ เสร็จแล้วก็ถืออำนาจอยู่ตรงนั้น เสร็จแล้วก็ให้ ทางฝั่งของ รัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้งครั้งต่อไปนั้นนะครับ เป็นคนมาจัดการ แล้วก็อาจจะเป็นลักษณะว่าให้มีการลงประชามติหรืออาจจะเรียกทุกฝ่ายทุกหมู่ทุกเหล่าเนี่ยเข้ามาคุยกัน ลงสัตยาบันร่วมกันว่าจะต้องลงการเลือกตั้ง ต้องมีการเขียนรัฐธรรมนูญฉบับใหม่นะครับ คือไม่ได้เอายึดเอามาอยู่ในมือตัวเองก็เขียนกติกาอะไรใหม่ แต่รักษาอำนาจแล้วก็จะต้องทิ้งอำนาจโดยเร็วที่สุด แล้วต้องให้อำนาจนั้นไปอิงกับตัวแทนที่มาจากประชาชน อันนี้ถ้าทำได้เป็นพระเอกแน่นอนนะครับ ความเสี่ยงมันมีนะครับ น้ำหนักหนักเบาเนี่ยนะครับ พลาดหนักไปนิดเดียวนี่เหมือนกับแกะสลักระเบิดเลยทีเดียวนะครับ เพราะฉะนั้นถ้ามีจิตใจจะเป็นประชาธิปไตยสร้างประชาธิปไตยจริงๆ วันนี้รัฐธรรมนูญปี 50 แล้วก็กลไกที่มาจากรัฐธรรมนูญปี 50 นั้นเป็นพิษเป็นภัยอย่างยิ่ง แล้วกองทัพจริงๆ ถ้าทำดำเนินการตามแนวทางประชาธิปไตยนั้นประกาศให้มันชัดเจนนะ ต่างชาติเขาจะเห็นเจตนารมณ์แล้วก็ต้องให้จบภายในนี่แหละเลือกตั้งครั้งใหม่เนี่ย ให้ผลการเลือกตั้งเป็นไปตามนั้นและทุกคนจะต้องยอมรับตามกฎกติกาแล้วก็แต่ว่า เงื่อนไขเก่าๆที่มันเลวร้ายทั้งหมดตัดไปให้หมดรัฐธรรมนูญปี 50 องค์กรอิสระต่างๆ ตัดไปให้หมด กล้าตัดตรงนี้ แต่นั่นแปลว่าจะต้องไปหักดิบกับเจ้านะครับ กล้าไหมล่ะครับ ถ้ากล้าเสื้อแดงจะหนุนท่าน นะครับ แล้วถ้าพระบรมนะบอกให้อีกคนหนึ่งนะครับ อยากอยู่ในอำนาจเนี่ย นี่เป็นโอกาสสำคัญแสดงจุดยืนให้ชัดว่าถ้าชนะแล้วยินดีจะอยู่ใต้รัฐธรรมนูญ นะครับ เป็นแบบอังกฤษเป็นแบบญี่ปุ่น รับรองว่าจะได้แรงสนับสนุนจากคนจำนวนมาก แล้วการชี้แจงให้กับสาธารณชนนั้นไม่ใช่เรื่องยาก ก็ทางเลือกสามแพร่งรายละเอียดมันจะเยอะกว่านี้ แต่ว่าผมบอกคร่าวๆอย่างนี้นะครับ ท่านไปพิจารณากันเองสำหรับบุคคลที่เกี่ยวข้องนะครับ ที่จริงถ้าประยุทธ์ จันท์โอชามาสนับสนุนแนวทางประชาธิปไตย คนเสื้อแดงถ้าเห็นหลักการชัดเจนเห็นวิธีการที่มันเป็นประชาธิปไตย แล้วก็ลงจากตำแหน่งโดยเร็วนั้น ท่านจะได้รับแรงสนับสนุนและท่านจะกลายเป็นฮีโร่ของประเทศชาตินะครับสถานการณ์สร้างวีรบุรุษนะครับ และเวลานี้ทหารส่วนอื่นเองที่คิดจะก่อการใหญ่นั้นก็คงจะได้บทเรียนพอสมควร ทั้งยุโรปทั้งอเมริกานะครับ แล้วก็ประเทศรอบข้างของไทยนะครับ รวมทั้งมวลชนในประเทศไทยทั้งที่เขาเป็นคนกลางด้วย เขาไม่เอากับการเมืองที่มันย่ำอยู่ในน้ำเลือดน้ำหนอง แล้วก็สร้างความเสียหายกับประเทศชาตินะครับ เป็นลิงแก้แหอยู่อย่างนี้นะครับ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับพี่น้องบ้างนะครับ ก็ขออนุญาตไว้แค่นี้ส่วนรายละเอียดนะครับ แต่ละแนวทางนั้นนะครับ มันยังมีรายละเอียดของมันและมีพลวัตทางการเมืองต่างๆ มากมาย แต่สำหรับความคิดผมแล้วนะครับ ประยุทธ์ทางเลือกที่ดีที่สุดคือแบบที่ 2 กับแบบที่3นะฮะที่ดีกว่านะ2กับ3คือเป็นกลางก็เป็นกลางให้สนิทไปเลย หรือไม่ก็คือ จะต้อง เลือกที่จะ ยืนยันเป็นหลักให้กับการปฏิวัติ เปลี่ยนแปลงประเทศให้พ้นจากระบอบราชาธิปไตย แต่คุณจะกล้าไหมล่ะ ผมว่าประยุทธ์คงจะไม่กล้า ถ้าคุณไม่กล้าคุณเลือกแบบที่2รีบนะรักษาความสงบเรียบร้อย บังคับบีบให้มีการเลือกตั้งให้โดยเร็วโดยเรียบร้อย เสร็จแล้วก็ให้ประเทศเดินหน้าไปอย่างนั้น ถึงตอนนั้นนะเมื่อเลือกตั้งเสร็จมีรัฐบาลใหม่เสร็จ สร้างงบประมาณใหม่เรียบร้อยเนี่ยนะครับ คุณประยุทธ์ก็ถือว่าได้ทำคุณให้กับประเทศชาติมหาศาลแล้วนะครับ แต่ถ้าท่านมีความกล้าทำแบบที่ 3 ท่านจะเป็นมหาบุรุษที่ได้รับการจารึกไว้ในประเทศไทย ก็แล้วแต่ครับว่าจะเป็นแบบไหนนะครับ เอาไว้แค่นี้ก่อน แต่ถ้ารับใช้เจ้าเมื่อไหร่ ไม่เป็นไรครับ อย่างน้อยก็เป็นศัตรูกับ กลุ่มพวกผมแล้วนะครับ แล้วก็ประชาชนจำนวนมากที่เขาไม่ต้องการให้นะดันประเทศไปในแนวทางที่ไม่เป็นประชาธิปไตย นายกคนกลางนายกมาตรา7หรือว่าการจะก่อการรัฐประหาร กษัตริย์ลงนามเมื่อไหร่ กษัตริย์ก็เป็นศัตรูกับประชาชนเมื่อนั้นนะครับ โอเคนะครับ เอาไว้แค่นี้ขอบคุณที่ติดตาม เห็นว่าดีมีประโยชน์ก็ติดส่งต่อนะครับ สวัสดีครับ